แล้วก็กองหนึ่งนะครับที่ได้ผ่านเข้ารอบมานะครับในรอบ
King Drag ตัน 6รอบ8 คัน
16 นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับด้าน track A นี่เป็นหมายเลข 114
Track A ช่างโดครับส่วน track B ครับช่างป้อมโพแจ นี้ตัน6รอบ8คันคู่แรกครับ
เอาละทีนะครับ โดยเป็นทีมงานช่างป้อมโพแก้วนะครับ 6และ117ครับจะมาดูครับ
1702
A หรือ B ครับ มาดูเวลาครับเวลาอยู่ที่
10.641 10.651ครับ
โอ้เป็น
track A เข้ารอบครับ
นี่ครับ
1702 1661
.64ครับ
215 215
94นะครับเป็นเก๋ CPT คูครับ A ของ7เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ track A เป็น X Turbo บ้าพลังใจ4ครับวิ่งคู่กับ เก๋ CPT คูครับ A ป๊อปของ7บางเอคาร์บอนตั้มคัสซิ่งมาสติกเกอร์น้องขนมชั้นครับ โอ้โห 117ทั้งคู่ครับและดูครับ
1704 1729 ครับ
A หรือ B ครับจะเป็น X หัวหนักนิดนึงครับ จะเป็น X Turbo บ้าหรือเป็น
A หรือ B ครับ
A ป๊อปครับเวลาหยุดอยู่ที่ X Turbo บ้าครับ 10.564 ครับ
A เข้ารอบครับ 10.564 10.641 ครับ220 217
ส่วนของ track B เป็นเลข
ไม้ลายมือคนไม้กับ ดูว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
1528 152
บีที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
แต่ดูจาก live timing แล้ว A เกยครับ
10.367 10.784 ครับ
10.367 ครับไปด้านแท็ก A ครับ
1528 1652ครับ220 209
ชีวิต อย่า ใน ต้องไป ต้องไปเกล็ดนะครับต้องไปเหล็กช่วงล่าง รถได้แค่คู่เดียวครับผม ได้ฝากระโปรงหน้าหนึ่งบาน แล้วก็ช่วงล่าง ในห้องคู่เดียว
เรียกง่ายๆว่ารถ
ครับ
1603 1671
เอดูดีกว่าครับ
โอ้โหครับเหมือน track A ครับ เหมือน track A ครับว่าเขาให้ครับ
10.570 10.844
10.570 ครับเป็นทางด้านแท็ก A ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคันสุดท้ายครับ
215 212 ครับ
เก็บรถได้เลยนะครับรุ่น Street Truck ตัน6นะครับเก็บ